บาทสตังค์ทอนหรือ10 บาทพศที่ป้านาถรับซื้อนะคะ ส่งมาจากทีมงาน FC ที่เป็นทีมงานนะคะ เหรียญ10 บาท อันนี้พศ2542ค่ะ2542เดี๋ยวป้านาถต้องไปดูใน จำนวนในนั้นว่าเขาส่งมาเท่าไหร่นะคะเนี่ยค่ะ2542ป้านาถรับซื้อเหรียญละ20 บาทค่ะ2542ราคารับซื้อ20 บาทนะคะ ท่านใดมีท่านใดต้องการขายนะคะ ก็ทักใต้คอมเมนต์นี้ได้เลยนะคะ ทักใต้คอมเมนต์20ค่ะ ทักใต้คอมเมนต์นี้ได้เลยค่ะ ถ้ามีต้องการขาย ที่ว่าถามว่ารับจริงไหมไม่ต้องถามแล้วค่ะนะคะ ไม่ต้องถามละ ถ้าไม่รับจริงก็คงไม่มีเหรียญที่มาทำคลิป แบบนี้ตลอดทุกวันนะคะ ถ้าป้านาถไม่ได้รับซื้อแล้วป้านาถจะไปเอาเหรียญที่ไหนมาทำคลิปนะคะ แล้วคนส่งมาขายป้านาถก็ยืนยันอยู่แล้วเอา45เหรียญค่ะ1 2 3 4 5 55เหรียญค่ะ เหรียญ10 บาทปี2542มาทั้งสิ้น45เหรียญนะคะน่ารับซื้อนะคะเนี่ยค่ะเหรียญที่ส่งมาจาก FC ที่แกะเหรียญแกะถุงแรกนี่คือ45 45 15 55ค่ะ55นะคะ คูณ20 บาทค่ะ เท่ากับนะคะ 1,100 บาทนะคะ55เหรียญได้เงิน 1,100 บาทค่ะ55 55ก็550ใช่550 บาทนะคะ ขายคูณ2ก็ได้1,100ถ้าใช้ไปก็จะใช้ไปแค่550นะคะ เนี่ยค่ะเหรียญที่ป้านาถรับซื้อให้ดูกันชัดๆนะคะ ว่าเหรียญแบบไหนเนี่ยค่ะเหรียญสตังค์ทอนเหรียญหมุนเวียนสตังค์ทอนธรรมดาเลยนะคะ ไม่ต้องดูอะไรตรงไหนเลยนะคะ ความพิเศษที่อื่นไม่มีทั้งสิ้นนะคะ ดูเพียงพศเท่านั้นที่ป้านาถบอกอะค่ะ ดูเพียงพศก็ส่งขายได้นะคะป้านาถรับซื้อนะคะ เหรียญ10 บาทพศ2542รับซื้อในราคาเหรียญละ20 บาทค่ะ ชัดเจนนะคะ ป้านาถจะเป็นคนที่ชัดเจนมากที่สุด เหรียญไหนที่ไม่รับก็คือบอกเลยว่าไม่รับรับเท่าไหร่ก็บอกเลยว่ารับเท่าไหร่นะคะ จะไม่ยืดเยื้อนะคะ ทุกคนตามนี้ค่ะ รับก็คือรับนะคะ ราคาเท่าไหร่บอกกันเลยค่ะ10 บาทนะคะ ไม่ต้องดูอะไรทั้งหมดเลยนะคะ เหรียญ10 บาทนะคะ ดูเพียงพศเท่านั้นนะคะ รับสตังค์ทอนมาพลิกดูพศนะคะ ก่อนจะใช้ไปนะคะ รับสตังค์ทอนมาก่อนจะใช้ไปพลิกดูเพียงพศเท่านั้นนะคะพศหลักๆที่ป้านาถรับซื้อนะคะ ก็จะมีพศ31นะคะเหรียญ10 บาทแบบนี้เลยนะคะเหรียญ10 บาทสตังค์ทอนพศ2531ป้านาถรับนะคะ เริ่มต้นที่500 บาทนะคะ31 500 บาท เหรียญในมือป้านาถนี่คือ2541 2541ป้านาถรับซื้อเหรียญละ80 บาทค่ะ เหรียญละ80 บาท ในมือป้านาถนี่นะคะ FC ส่งมานะคะ10 เหรียญค่ะ10 บาท2541 10 เหรียญ รับเงินไปเลยนะคะ800 บาทค่ะ800 บาท ในหน้าเหรียญก็คือ80 บาทค่ะถ้าท่านไม่ดูพศท่านใช้ไปท่านก็จะใช้ในราคาเหรียญละ10 บาททั้งหมดก็เป็น80 บาทซื้อของได้80 บาทแต่ส่งมาขายป้านาถนะคะได้800 บาททันทีนะคะค่ะนี่ค่ะเหรียญที่ป้านาถต้องการเลยนะคะเหรียญ10 บาทปี2541นี่ค่ะเหรียญที่ป้านาถต้องการ ป้านาถรับซื้อนะคะ2541นะคะรับ ซื้อเหรียญละ80 บาทเห็นไหมคะเปิดโชะมาคือบอกเลยนะคะไม่ต้องอารัมภบทอะไรกันมากมายนะคะหลายคนบอก รับจริงไหมรับจริงบอกราคามาสิท่านไม่ได้ดูนะคะท่านไม่ได้ดู รายละเอียดที่ป้านาถบอก ท่านเจอคลิปเดียวท่านก็ต่อว่าป้านาถแล้วแต่ป้านาถก็ไม่ได้ว่าอะไรนะคะอยากว่าอะไรก็ว่ามาเถอะแต่ ขอให้ทำความเข้าใจนะคะว่ารับซื้อจริงไหมราคาเท่าไหร่คือบอกหมดบอกละเอียดทุกอย่างค่ะป้านาถได้ชัดเจนที่สุดนะคะส่วนมากถ้ารับนะคะถ้าเป็นเหรียญที่ป้านาถรับซื้อนะคะป้านาถจะบอกราคาเลยนะคะเปิดมาโชะบอกราคาเลยรับเท่าไหร่ราคาเท่าไหร่บอกเลยค่ะ อย่างเช่นเหรียญ10 บาทปี2541เนี่ยไม่ต้องดูอะไรเลยนะคะดูเพียงพศเท่านั้นนะคะรับเลยนะคะเจอพศนี้ส่งขายป้านาถรับทันทีเลยนะคะเหรียญละ80 บาทค่ะ10 บาท2541รับซื้อในราคาเหรียญละ80 บาท